My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
ผมนะครับผมก็วันนี้พบกับผม Hezaxl ทีวีกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ครับเราอยู่กับเกม OnePunchMan นี่นะผมซึ่ง <coughs> วันนี้นะครับก็เป็นวันของรอบ return ของเจ้าตัวกิโดกิโดที่เข้ามาในเซิร์ฟของเรานั่นเองนะครับผมซึ่งผลปรากฏว่าคนสุ่มออกง่ายมากเลยครับผมก็คือประมาณ ห้าสิบถึงสี่สิบ ใบเขาก็สุ่มออกนะครับผมซึ่งผมเองก็สุ่มออกภายใน หกสิบ ใบเหมือนกันเนาะไม่รู้หรือเปล่าว่ามันเป็นบั๊กหรือเปล่าแต่ว่าคนในเซิร์ฟของผมนะส่วนใหญ่เนี่ยคือเมื่อวานนี่สุ่มกันเป็นระนาวนะผมก็คือสุ่มประมาณ สิบ ถึงประมาณสิบกว่าใบนี่เขาก็ได้แล้วนะครับผมสำหรับตัวของกิโลกิโลเนาะประมาณสิบใบนี่เนี่ยผมแต่บางคนเขาก็ได้เป็นเกลือเหมือนกันเนาะแต่ส่วนใหญ่เขาก็จะได้เป็นตัวของกิโลกิโลมาภายใน หกสิบ ใบหรือไม่ก็หนึ่งร้อยสิบ ใบนั่นเองนะผมตามที่ผมดูจากเมื่อวานนะก็คือเมื่อวานนี้ผมเห็นเขาสุ่มเอานี่คือได้เยอะมากๆนะสำหรับกิโลกิโลเนาะนี่ผมผมเองจะให้ดูนะไหนเอ่ยอ่าเอาก็จุดเชิญมันจะมีอะไรนะตอบแทนเนี่ยตอบแทนจำกัดเวลาเห็นไหมผมผมก็สุ่มประมาณเจ็ดสิบใบผมก็ได้เป็นตัวของกิโลกิโลมานั่นเองนะผมเจ็ดสิบใบเนาะก็ได้เป็นตัวของมันนี่ผมนี่ตัวของเจ้าอ้วนตัวสีฟ้าตัวเอ๊ะเจ้าอ้วนตัวสีชมพูนี่ผมก็ได้มาในเพียงแค่หกสิบใบนะผมก็ถือว่าดีเนาะก็เลยอะไรจะได้เก็บไว้สุ่มทัศมากิต่อด้วยก็พอดีว่ามา combo ทัศมากิกับมันจะเป็นตัวที่ถือว่า perfect มากเลยเนาะเดี๋ยวถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกรหัสหนึ่งของผมนะครับผมก็รออยู่แป๊บนึงนะครับก็โอเคครับก็มาอยู่กับอีกรหัสหนึ่งของผมนั่นเองนะผมก็ดูนะอันนี้ผมก็จะสุ่มได้ตอนที่อ่าร้อยโอ้ร้อยหกสิบใบเอ้ยไม่ใช่หกสิบใบสินี่ครับผมหกสิบใบผมก็สุ่มไปออกของตัวของกิโลกิโลนั่นเองนะผมนี่เห็นไหมนี่ผมเป็นกิโลกิโลคือมันสุ่มออกง่ายมากเนาะเซิร์ฟนี้เขาก็สุ่มออกง่ายเหมือนกันนะครับผมก็อาจว่าจะอาจจะเป็นบั๊กหรือเปล่านะก็คือเมื่อวานกับวันนี้นี่ตอนเช้าๆนี่ก็คือสุ่มออกเยอะมากนะผมสำหรับคนทั่วไปนะผมคนในเซิร์ฟนี่คือสุ่มออกง่ายมากนั่นเองนะผมนะเขาก็ปั้นยักษ์ขึ้นสี่ดาวห้าดาวก็เป็นนานๆแล้วเนาะก็วันนี้ก็มาบอกเทคนิคเพียงแค่นี้เองนะผมว่ามันน่าจะเกิดเป็นบั๊กหรือไม่ก็ดวงดีแปลกๆยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมแต่ว่าก็ลองสุ่มดูนะสำหรับคนที่ไม่มีกิโลกิโลนะเพราะว่าจะใช้ได้อีกสี่เดือนนะผมกว่าที่ปุ่มบอมจะมาเนาะก็เอามาเล่นกับสาย combo ของสายพลังนะเพราะว่าสาย combo ของสายพลังตอนหน้าก็จะเป็นของทัศมากิแล้วก็โจซี่ที่จะมาด้วยกันนี่นะผมก็อย่าลืมสุ่มหามันไว้นะผมกิโลกิโลยังเป็นตัวสำคัญในฝั่งของปีศาจเหมือนกันนะครับผมเพราะว่ายังไม่มีคอปีศาจเข้ามาแทนที่ของตัวเขานี่นะผมก็สำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ